Ay, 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 ay.
สวัสดีครับผมนะครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับนกฮูกนะครับฟุกุโรเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Area เอฟ สอง นะครับผม เกมแนว Rainbow Six นะครับที่ ไม่ค่อยมีใครรู้เพราะไม่ค่อย จริงๆไม่เพราะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครรู้นะครับผม นะตามจริงผมกะผมกะว่าจะอัดตอนคลิปตอนสักประมาณบ่ายสองมั้งแต่ แม่งเสือกอะไรเงี้ย ปิดปรับปรุงเซิร์ฟอ่ะเออเลยจะถึงหกโมงเย็นนะครับผมตอนนี้ก็ ผมก็ได้ย้ายห้อง นอนมาอยู่ห้องใหม่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ ตอนนี้ทุกท่านจะไม่ได้ยินจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมแล้วนะครับผมแต่อาจจะได้ยินเสียงแอร์หึ่ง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 แทนก็ได้นะ นะครับวันนี้ เราจะมาลองเล่นตัว Wildfire กันนะครับผมนะเป็นตัวสายธนูนะครับต๊อก กินจากการได้มานะครับผม จะไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นในหมวดจะอันดับกันเลยนะครับผม นะ อ๋อแล้วก็การอัปเดตใหม่ของรอบนี้คือเหมือนจะคล้ายเราจะมีเพิ่ม ซี จี มาด้วยแล้วก็ นี่เลยตาข้างบนนะครับเป็นตราข้างบน นะครับผม บอกด้วยว่าใครเป็นหัวหน้าใครแรงเท่าไหร่อย่างนี้นะไป เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเจอห้องแล้วดีกว่านะครับผม อ่าคราวนี้นะครับผมเราก็ได้เจอห้องแล้วนะครับผมนะเออคนนี้ เดี๋ยวเราจะขอเล่นอันนี้ก่อนเลยเนาะ เดี๋ยววะนี่แล้วกัน ไซเลนนะครับผม เป็นปืนขอใช้ปืนแบบไปติดกล้องนะ ขอใช้ปืนแบบไปติดกล้องนะทุกคน อ่าตามที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่ในคลิปที่แล้วนะครับผมว่าผมไม่สามารถเปิดไมค์ของลำโพงนี้ได้นะครับผมถ้าเปิดปุ๊บผมก็จะไม่สามารถพูดได้เลยนะครับ นั่นแหละครับประเด็นผมจะไม่สามารถพูดได้เลยนะครับเพราะว่าเสียงมันจะหายไปทันที นะครับผม ผมจะสามารถพูดได้ก็ต่อเมื่อ <laughs> ผมไม่ได้อัดแล้วเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าผมเคยลองมาแล้วตั้งแต่ในคลิปที่แล้วนะครับผมว่าพอผมเปิดไมค์ในเกมนี้ปุ๊บ เสียงในวิดีโอผมจะหายไปนะครับผมหมายความว่าจะเปลี่ยนไมค์ไปเลยแล้วเปลี่ยนหายไปเลย นะครับผม นะ ฝีมือผม ที่จะบอกว่าผมไม่อยากจะอวยตัวเองนะแต่ก็อยู่ขั้นที่ว่า ไม่ได้เก่งอ่ะจริงๆอ่ะผมไม่เล่นผมไม่เป็นคนที่ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากเลยซ้ำอ่ะจริงนะ
Reinforce the room during the preparation phase.
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่มาติดตามช่องผมด้วยนะครับผม นะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมอะไรเก่งขนาดนั้นนะครับ สมมติก็เล่นพอไปได้นะครับผม นะฮะผมมาก็เปลืองกระสุนซะแล้ว ก็ต้องขอไปวางอันนี้ก่อนนะทุกคน ขอไปวางอันนี้ก่อน เครื่องแจมนะครับ เครื่องแจมนะไม่ใช่แยม
Fifteen seconds until the battle starts.
เอ๊ะเล่นมุกเองตบเอง แม่สุดยอด
Ten seconds left.
ในช่วงนี้ผมก็พยายามที่จะหาคอนเทนต์ต่างๆมาทำนะครับผม
Five seconds left.
นะ
Two targets hidden successfully.
มีเกมไหนใหม่ๆผมก็จะพยายามที่จะ โอ้โหชัดเจนตรงนี้ เรียกว่าไงเดีย พยายามอยากจะมาแนะนำกันให้เล่นนะครับ โอ้
Target location has been found.
ตอนนี้ผมต้องขอระวัง ระวังข้างล่างไว้ก่อนเนาะ เผื่อจะมีคนบุกเข้ามาได้เรียบร้อยครับผมหายไปหนึ่งแล้ว ฝั่งตรงข้ามนั้นหายไปหนึ่งแล้วนะครับผม
Target location has been found.
ศัตรูเจอระเบิดแล้ว โอ้เพื่อนดาว อือหือ นี่มันอะไรกัน นั่นคนใช่ไหมแต่มันถึกชิบหายแล้ว <laughs> ไม่ได้ระวังหน้าต่างเลย ไม่ทันได้ระวังหน้าต่างซะได้ เอ้ยแต่ผมคิดนะว่าตะกี้นี้มันถึกจริง หรือว่าผมคิดไปเองวะ
Mission failed.
เมื่อกี้นี้ มันถึกนะ
All members have been eliminated.
ถึกกับถึกมากเลย ปกติน่าจะยิงตายไปสองสามนัดนะอันนี้ ก็เกือบหมดแม็กอะ โอ้ หายไปสองเลยเหรอ อืม ฝั่งนู้นก็โหดใช้ได้นะ อ่ามาแล้วครับผมวิวไฟนะครับ ฝั่งนู้นก็ใช้ย่อยนะครับฝั่งนู้นนะ อ่าผมจะไม่ขอถือระเบิด <laughs> เดี๋ยวทีมทีมเดี๋ยวทีมแม่งชิบหายบรรลัยอีกนะ อ่าฝั่งโน้นมีคนไทยคนหนึ่งนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจผมว่าไม่อาจจะมีแค่คนเดียวหรอก ไม่น่ามีคนเดียวหรอกจริงๆนะตอนนี้ผมขอถือระเบิดแล้วกันเนาะ ไม่น่ามีคนเดียวนะครับ ดูจากชื่อของ Godfather แล้วนี่ อันนี้น่าจะ ไม่รู้ว่าชื่อเขานี่จะอ้างอิงมาจากฮอนไก หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่ผมไม่มั่นใจว่าจะใช่หรือเปล่า มาเรากลับมาเข้าเรื่อง เกมกันต่อเลยดีกว่าครับผม ช่วงนี้ผม ก็จะพยายาม
Control the U A V to find the target in the preparation phase.
หาเกมใหม่ๆมาเล่นแล้วก็หาเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เสียงใหม่ๆมาเล่นนะครับ ถ้าใครมีเอฟเฟกต์ดีๆก็อาจจะช่วย พิมพ์ชื่อบอก มากันได้เนาะ
Location A has been scouted. Target not found.
เพราะตอนนี้ผมคิดว่าเอฟเฟกต์ผมนั้นมีน้อยมาก
Target location found.
นะครับ โอ้เจอละ นะครับ มี sound effect ออกจะน้อยนะฮะ โอ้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 
Fifteen seconds until the battle starts.
โอ้ไม่ เห็นผมเออไม่เห็น โอเค very good
Ten seconds left.
ตอนนี้เจอแล้วสามตำแหน่ง ชิบหายแล้วไง โอ้โหอืม
Five seconds left.
ติ๊กไปอืมติ๊กไปติ๊กไป ติ๊กไป
Plant the bombs in the battle phase.
very good ซ่อนกล้องก่อน เอาละ ไปไปพวกเราแล้วไปไปเราจะทำการบุกกันแล้ว จาก ถ้าที่ผมสังเกตมานะ เสียงของผมในตอนเช้ากับเสียงในตอนกลางคืนนี่คือมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ เสียงในตอนเช้าแบบมันดูยังไงไม่รู้อะแต่พอเสียงในตอนกลางคืนมาเนี่ย มันก็อีกเสียงหนึ่งอะ เหมือนใช้เหมือนคล้ายไม่ใช่คนเดียวกันอะ โอ้เครื่องแจมเครื่องแจม เอาละนะอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนหนอ เจอสภาพแล้วโอ้ยกล้อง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  เป็นคนไม่ชอบกล้องนะครับต้องหลบกล้องไว้ก่อนเสมอเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวนะพิกัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอออ่า อืมทำไปทิ้งไว้ก่อนเลย รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าจะมีคนโดนเข็มจิ้มใช่หรือเปล่าโอ้โห อ่าฮะ พบศัตรูตอนนี้ต่างฝ่ายต่างใส่กำลังพลไปแล้วนะครับ เฮ้ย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  โอเคเสียไปอีกหนึ่งแล้ว นะครับผม ฮู้ สองแล้วโอ้ยกล้องกล้องกล้อง กล้องเจอผมแล้วว้าย อือระเบิดไฟไปก่อน ผมอยากจะบอกว่าตอนที่ผมใช้อยู่นั้น มันแย่
Bomb dropped.
โอ้โห มันเป็นธนูระเบิด นะครับผม ได้จากการล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับผม
Bomb dropped.
นะเห็นป่ะ ที่คุณเห็นตะกี้นี้มันคือโอ้โห ธนูระเบิดนะครับผม อืม นะครับธนูระเบิดสามารถยิงได้แค่สามครั้งเท่านั้น damage ของธนูนั้น ไม่ถือว่ามากอะไรมาก อะไรไม่ไม่ถือว่ามากนะจริงๆก็ ปานกลางแต่ถ้าเกิด โดนยิงปักข้างๆตัวก็ ก็ทำให้ตายได้เหมือนกันนะ แต่จากที่ผมลองเล่นมาแล้วนะครับผม
Bomb picked up.
หน้าไม้อันนี้หน้าไม้ระเบิดนี้นะครับผมถ้าเกิดยิงโดนคนแล้วมันจะไม่ระเบิดนะมันก็จะฝังแม่งอยู่งั้นเถอะ
Planting the bomb.
มันจะไม่ระเบิดนะผมเคยลองยิงแล้วมันไม่ระเบิด ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมว่ามันถึงไม่ระเบิด
Bomb planted. Protect the bomb.
ที่จริงผมอยากให้มันระเบิดมากเลยนะจริงๆ เอาละครับเรามาดูความหวังของทีมกันดีกว่านะครับผม อ๋อ โดนกล้องเจอแล้ว เฮ้ย อือหือกล้องมีไม่มอง โอเคมาอีกมาอีกแล้ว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  มาอีกแล้วโอ้อือหือโอ้โหสุดยอด
Mission completed. All enemies have been eliminated.
สุดยอด โดยทั่วไปแล้ว เกมในหนึ่งแมตช์น่าจะใช้สักประมาณสัก สิบสองนาทีนะครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่นาทีนะครับผม รอบที่สามครับผม ถ้าไม่มีต่างฝ่ายต่างเยอะนี่ก็รอบนึงกินเวลาไม่ค่อยนานนะ นี่เลย สวป ตัวปาระเบิด ผิด จริงระเบิดกระแทกนี่ผมไม่รู้ว่าเอาจะเอามาทำอะไรได้นะ นอกจากเอามาระเบิดสิ่งกีดขวางนะ เพราะว่าผมไม่รู้ เพราะว่ายังไงเดีย damage ใส่คนมันน้อยอ่ะจริงๆ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผม ยังไงเดีย จากความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองนะ ที่ผมคิดว่าไอ้ระเบิด กระแทกเนี่ย มันปาแล้วมันระเบิดเลยนะ ผลกระทบจากระเบิดที่มันโดนผมก็ มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นระเบิดเอาไว้สำหรับทำลายพวกสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มเล่นใหม่ๆนะ <laughs> โยนเล่นบ่อยมากเลย แบบโยนไปเลยแบบเจอศัตรูก็โยนใส่อย่างเงี้ย โยนใส่ไปเลย <laughs> ตอนนี้ผมเองก็ยังโยนใส่อยู่นะ
Reinforce the room during the preparation phase.
ใช่ ตอนนี้ผมเองก็ยังโยนใส่ศัตรูอยู่เหมือนกัน เอาละ จะได้ผมคาดคะเนนะครับว่า ใจเย็น อาจ ศัตรูนั้นอาจจะมีการมาตรงนี้นะครับ ถ้าขอเดานะ เออ ขอแปะนี่มา
Target location has been found.
ขอเดาไปก่อนว่าน่าจะ น่าจะมา พังไปหนึ่ง
fifteen seconds until the battle starts.
นะครับ ในคลิปของผมนั้นทุกท่านอาจจะได้ยินเสียง
ten seconds left.
ดังบ้าง เบาบ้าง เสียงแปลกไป บ้าง
Five seconds left.
นะครับผม ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม
One target hidden successfully.
เอาละ ได้เวลาละ ผมอาจจะคิดว่าศัตรูอาจจะมาที่ช่องนี้นะครับ คาดคะเนไว้ก่อน โอ้โห อ่า ผมอยู่ตรงโน้น รู้สึกว่า มีพวกขึ้นบนหลังคาใช่ไหม รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงสลิง เหมือนได้ยินเสียงสลิงนะครับผม แล้วก็เสียงคนจุดระเบิดด้วย แต่สภาพแล้วมาข้างบน มาจากข้างบนใช่ไหมเอ่ย
Target location has been found.
เฮ้ย บ้าน่ะ จากไหนฟะ อืม ของขวัญไปกินหน่อยนะ อืม เดี๋ยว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  โอ้โห ล่วงไปหนึ่งครับผม เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้เอะใจเลยว่าศัตรูจะนอนยิงหรือเปล่า ไม่รู้นะว่าไอ้คนหนึ่งไอ้คนที่มันดาวแล้วจะตายหรือยังแต่จากสภาพแล้วน่าจะไม่ ผมไม่สามารถออกไปตามยิงถึงข้างนอกได้นะว่าเผื่อจะมีพวกของมันดักอยู่ก็เป็นได้
Enemy has planted the bomb. Defuse the bomb.
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่เรียกว่าการชุลมุน รู้สึกว่าจะล้มแล้วครับผม เฮ้ย มาแล้ว เรียบร้อย
Mission failed. All members have been eliminated.
เดี๋ยวผมกะว่าจะไปฝึกฝีมือใหม่เรื่อยๆนะครับผม ฝึกฝีมือเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ ที่ผมคิดไว้นะ คือการเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมันก็พัฒนาขึ้น ใช่เหรอ มันใช่เหรอวะ เออ นะครับ ผมจะฝึกเล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับผม ผมเชื่อมั่นว่าคนเราจะเก่งขึ้นได้ ถ้ามันพยายามนะครับผม แต่ทำไมการเรียนกูไม่ทำงั้นบ้างวะ เอ้ย ให้ตายเถอะ คิดมุกเอง ตบเอง แล้วก็ฝืดเองด้วย สุดยอด ตามจริงผมกะว่าจะเชิญเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะติด เอ่อ ติดงานของตัวเองอยู่แล้วมั้ง นะครับ
Control the U A V to find the target in the preparation phase.
เพื่อนผมก็เป็น เอ่อ เพื่อนผมเองก็ เพื่อนผมเองก็มีช่องนะ อ่า รู้สึกว่าน่าจะเพิ่งสร้างใหม่เหมือนกันแหละ ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ ให้เนาะ
Location B has been scouted. Target not found.
เดี๋ยวผม จะ
Location D has been scouted.
แปะชื่อช่องไว้ให้
Target not found.
ในคลิป นะครับผม
Location A has been scouted. Target not found.
เมื่อกี้นี้ระแวง แมปนี้มีไม่ กว้าง
Fifteen seconds until the battle starts.
เอ้ยแมปนี้ชั้นน้อย เฮ้ย
Ten seconds left.
เหมือนเห็นศัตรูหนึ่งละ
Target location found.
ตรงนี้ละเอาละ
Five seconds left.
เดี๋ยวเราจะบุกเข้าห้องนี้กัน บุกมาตรงนี้เนาะ
Find the target and plant the bombs in the battle phase.
โอเค เราต้อง ดูลาดเราไปก่อน ว่ามีใครมาหรือเปล่า โอเค โล่ง ไป เริ่มบุก โอ้ ก่อนอื่น ยิงกล้องให้พังซะก่อน ไม่งั้นศัตรูจะรู้ได้ว่าเราจะมาจากทางไหน แน่นอน
นะครับ ผมจะบุกมาจากทางนี้นะครับผม โดยหลักการส่วนใหญ่แล้วผมเป็นคนที่เรียกว่าไงดี เน้นเกมไวนะครับทำอะไรแม่งรีบๆรีบๆไปหมด เลยไม่ค่อยได้ระวังตัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นว่าต้องระวังตัวแทนแล้วเรียบร้อยครับรู้สึกว่าเพื่อนเรานี่น่าจะละล่วงไปหนึ่งแล้ว โดนอะไรอะระเบิดอะ บังกุดันเดสกา โอ้บังกุดันชนะ
เซอร์ไพรส์ บุกมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ไอของนี่มันอะไรกันนี่ เอาละเราทำการส่ง What? จะบอกในห้องนี้ก็มีอ่ะ อ่าชัดเจนว่ะ ดูก่อนว่ามีศัตรูดักอยู่หรือเปล่า <laughs> เอาละได้เวลาแล้วครับผม เราควรวิ่งชาร์จกันแล้วนะ เฮ้ยมันโยนหาอะไรมา เอ้ย ยัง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 ไม่โดนหรอก โดนละนี่โดนละนี่โดนละ มันคุ้มค่ากับการเสี่ยงไหมเนี่ย
Bomb dropped.
อืมแปะไว้ที่หนึ่งที เอาไปอีกลูก ยิงอีกลูกหนึ่ง เพื่อความปลอดภัย
Target location found.
เฮ้ย ทุบ ทุบหรือว่ายิงวะ ทุบมากกว่ายิงอะ อ๋อมีคนหนึ่ง แสดงว่าไอ้คนนั้นมันทุบแล้วก็โดนดัก อีกคนหนึ่งยิงสินะ อือหือสองหน่อ เออ
Mission failed. All members have been eliminated.
ยิงมาจากไหนวะ ข้างนอกก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> บุกเลย เขาต้องเป็นคนที่มีหูดีมากๆนะครับ หรือไม่ก็ เป็นคนที่ ยังไง สุดยอดอะ นะครับผม อืม อื้อหือ ตอนนี้ ผมก็ว่า ผมก็ว่าจะจะต่อนะ เดี๋ยวก็ว่าจะต่อ แต่ว่าขอไปต่อในคลิปหน้าดีกว่านะครับผม เพราะว่าคลิปนึงผมอาจจะทำให้ไม่นาน ให้มัน ให้มันไม่นานอ่ะ เออ เวลาดูแล้วมันจะได้ดูไม่ค่อยน่าเบื่อเกินไปนะครับผม นะ เดี๋ยว เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็ต้อง อ่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมว่า อ่า แล้วก็ถ้าเกิดผมเจอเกมอะไรใหม่ๆ แล้วก็ผมจะพยายามแนะนำนะครับผม เอามาลง ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ พยายามทำให้หัวสมองมันแล่นเพื่อคิดคอนเทนต์ต่างๆมามาให้มันออกนะครับผมนะ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ